สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ พามาชมความคืบหน้าของ KUBOTA L2201 นะครับ ไปซื้อยางมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับยางที่เราใช้เป็นยางใหม่นะครับ นี่ ไซมิด412 ยางใหม่เลย ส่วนยางก็จะเป็นยางหลังก็จะเป็น BKT 171 นะครับ 8.3 22 ดูฮะ ดอกสูง ฮะ นี่รถส่วนรถนี่สีเราขัดนะ ก็ดูดีครับผม ขัดแล้วก็ดูดี เสียดายสีเดิมถ้าจะทำอะ ส่วนตัวเรายังไม่ล้างเหมือนเดิม นี่กระทะ ล้างแล้วขัดแล้ว เนี่ยวันนี้พ่นสี ถ้าไม่ผุนะครับ นี่อันนี้เห็นไม่ใช่ผุนะ ผุไม่แบบไม่เข้าเนื้อไม่สีร่อน เบาะถอดออกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่มันเป็นเบาะเดิมมานะตัวนะ ดูดิ ใต้ฝาให้ยังสวยอะ นี่ ประมาณ 2-3 วันน่าจะเสร็จ แต่ไม่รู้จะรัดคิวก่อนหรือเปล่าเพราะว่า คันนู้นติดจองไปเรียบร้อยแล้ว255เร่งทำให้เสร็จครับผม นี่ฝากไว้ด้วยครับ KUBOTA L2201 เพลาเดียวนะครับใบดันกระบอกคู่ เปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้น นี่ฮะยางใหม่4เส้น รถเครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับรถสภาพเก่านอกเลย ซื้อเก่านอกมาจอด นี่ฮะจะพูดว่าเป็นเก่านอกได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ เพราะว่า คนไทยใช้มาหน่อยนึงละแต่ใช้มาไม่เยอะนี่ฮะ ความสวยงามของ เกียร์ 1,454 ชั่วโมง สวยนะครับเนี่ย วันนี้นะครับ วันนี้จะทำอีกหน่อย เร่งทำให้เสร็จ นี่ใบดันกระบอกคู่นะครับ นี่กระบอกใบดัน กระบอกคู่ ใบมีดทำสีใหม่ เดี๋ยวทำสีปากล่างให้ ใบดันก็ไม่มีผุนะครับ นี่ดูคานใบดันนี่เห็นไหม รถจอดก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้จอดทิ้งซะ ไม่ผุ คันนี้ เดี๋ยวจะต้องน่าจะมีอุปกรณ์ท้ายให้ด้วย ก็คือไปแบบครบชุดเลยคันนี้ ฝากนะครับ ท่านหรือท่านใดที่จะจองอยากให้ทำสีตัวนี้ให้ ก็โทรมาครับ แต่อันเนี้ยผมว่าสีเดิมมันสวยดี แล้วขัดเอา สีเดิม ส่วนกระทะนี่ เดี๋ยวทำสีดีกว่า ฝากไว้ด้วยครับ 0822388443 นุรถไถมือสองสำหรับKUBOTA L2201 คันนี้ครับ หรือใครอยากดูตัวจริง เข้ามาดูเลยฮะตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีจับพิกัดนุรถไถมือสองครับ ส่วนท่านใดอยากขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เบอร์นี้นะครับ 0822388443 นุรถไถครับ ขอบคุณครับ